สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง KN Family ค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะไปฉีดวัคซีนเข็ม 3 ค่ะทุกคน พร้อมมากสำหรับวัคซีนเข็มที่ 3 นี้นะคะทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนค่ะช่วยรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ KN Family เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะทุกคน
ได้บัตรประชาชนมาไหมคะ
ว่าพนักงานในร้านของเราฉีดวัคซีนวันนี้
พี่ได้บัตรประชาชนมาไหมคะ หนูขอบัตรประชาชนหน่อย
จะมีใครรอดหรือจะมีใครร่วงกันบ้างนะคะ ทุกคนรอติดตามได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะไปกันเลยค่ะ
พี่ มานวลที่อยู่กับซิม 1ซิม 2
ทุกคน ทุกคนอาการเป็นไงบ้าง นี่เดินชิวเลย เฮ้ยดูดีอ่ะ ชิวเลยทุกคนจารุศรี เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บแขนมากเหรอ จริงปะเหรอ ทุกคน ตอนนี้นุชกำลังไปฉีดวัคซีนเข็ม3นะคะ ทุกคนกำลังเดินทางไปนะคะ ทุกคน
ตามไปคันหลังแล้วเดี๋ยว
ตื่นเต้นค่ะ ทุกคน ตื่นเต้นไหมคะพี่พิม
ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่ค่ะสั่นเลยค่ะไม่ค่ะ ตื่นเต้นไหมคะพี่กิ่ง
โคตรเลย
โคตรเลยนะคะ
บอกเลยว่าตอนนี้จะหยุดหายใจแล้วยังไม่ทันฉีดเลยเนี่ย
<laughs> ทุกคนไปนะคะ เรากำลังไปกันแล้วเนี่ยทุกคนวัคซีนเข็ม3นะคะเขาบอกว่าวันนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเอาโมเดอร์นาแอสตราหรือว่าไฟเซอร์นะคะเนื่องจากว่าเรา3คนเนี่ยเข็มแรกเราฉีดซีโนแวคมานะคะทุกคนเข็ม2ฉีดแอสตราซีเนกานะคะเข็ม3เราจะเอาอะไรเดียทุกคนแต่
รถยางรั่วเปล่าวะ
ก็มีน้องๆไปดิคะทำไมคะ
ยางรั่ววะ
ยางรถรั่วค่ะทุกคน <laughs> ช่าง
ยางรั่วปะวะ
ทุกคนค่ะช่างเบรกแล้วก็บอกว่ายางรถรั่วค่ะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวขอจอดดูกันนะปะ
เดี๋ยวนะคะจอดดูก่อนนะคะว่ายางจอดตรงนี้เดี๋ยวหมดเวลานะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน
รั่วแน่ดิ
ช่างบอกว่ายางรถรั่วค่ะทุกคน
รวนไปหมดแล้วตอนนี้
คืออะไรอะคะทุกคน
ความรู้สึกรวนหมดแล้ว
แป๊บนึงนะคะ ทุกคนช่างลงไปดูค่ะ ว่ายางรถรั่วหรือเปล่า
ช่างหลอกเราค่ะทุกคน
ช่างหลอกดาวค่ะทุกคน ช่างหลอกดาวค่ะ
ช่างหลอกเรา
ไม่ใช่ครับยางไม่รั่วแต่ตอนนี้ช่างรั่ว
ทุกคน สรุปรถยางไม่รั่วนะคะ
ช่างรั่ว
ทุกคนตอนนี้
ช่างน่าจะแบบว่าตื่นเต้นมากแล้วทุกคน
ใจเราอยู่วัดแล้ว
อยู่วัดแล้วคืออะไรคะ
แต่ใจเรา แต่ช่างยังพาเราไปไม่ถึง
อ๋อ <laughs> ทุกคนคะ
ช่างหลอกเรา
เราจะไปฉีดวัคซีนที่วัดเขาบ้านกลางนะคะอยู่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบนะคะทุกคน เขามีหน่วยพยาบาลเคลื่อนที่นะคะมาฉีดที่นั่นนะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะเราไม่ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นเลยค่ะทุกคนไปแล้วค่ะทุกคน
ช่างรั่วนะไม่ใช่ยางรั่ว
ทุกคนไปแล้วค่ะทุกคน
ถึงแล้ว
คือ พี่พิมพ์ไม่สามารถถือกระดาษได้แล้วต้องหอบกันไว้เลย <laughs> ถึงขั้นต้องกอดกระดาษกันไว้เลยนะคะ เอกสารนะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องนำมานะคะ ในการฉีดวัคซีนเข็ม3นะคะ ก็คือถ่ายรูปบัตรประชาชนทุกคนมาคนละ1ใบนะคะ ถ่ายสำเนามา1ใบนะคะ แล้วก็เขาเรียกใบอะไรนะพี่พิมพ์ใบ
ใบที่รับรองการ
คล้ายๆใบ cer ค่ะที่ฉีดเข็มที่1กับเข็มที่2ค่ะ ประมาณนั้นในหมอพร้อมอะค่ะ ต้องถ่ายเอกสารมาด้วยอีก1ใบนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวเข้าวัดแล้วค่ะทุกคน
ซ้ายเลยซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ
วัดเขาบ้านกานะคะ ทุกคน <laughs> ไปกันค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ
เสียว
เสียวอะไรคะช่าง
เสียวขึ้นเถอะ
เสียวทุกอย่างเลยตอนนี้
<laughs> ทุกคน
คอเริ่มแห้ง
คอเริ่มแห้งแล้วค่ะทุกคน
ก็คอมันแห้ง
ทุกคนค่ะ
ยางรั่วบอกว่ายางมันไม่รั่วหรอกล้อมันดุ้งมันดังตึ๊ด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 
โอ้ my god
ทำไมมันไว
เราไม่ตื่นเต้นค่ะทุกคน
โอ้คนเพียบเลย
โอ้โห
โอ้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่หรอกค่ะไปเลยค่ะ ทุกคน ตื่นเต้นค่ะทุกคนจอดรถแถวนี้ก็ได้นะคะ
เขามีอุโมงค์ด้วย
โอเคทุกคน
จอดข้างล่างเลย
เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
จอดข้างล่างเลย
ทุกคนค่ะ
หน่วยงานรอรับเราแล้วค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินมาแล้วค่ะ มีคุณหมอสุดหล่อมายืนรอเราด้วยค่ะทุกคน
มาพร้อมโซนฉีดแล้วแบบ
เอาไฟเซอร์ดีกว่าค่ะพี่ค่ะ
ได้พี่งั้นเจอกันนะ
จ้ะขอบคุณค่ะพี่
เอกสารไว้ไหนนะครับพี่เป็ด
นะเดี๋ยวยึดนั่นเลย
ไว้
นี่ ทุกคน
อ้าวเป็นอะไร
จะแวะใส่ครับไม่ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวทำให้นะ
เดี๋ยวจะนัดเลยทำให้ด้วย
โอเคค่ะ
ยื่นเอกสารตรงไหนวะ
ใช่ค่ะเนี่ยยื่นที่เนี่ยค่ะ
วัดไข้กันด้วยวัดไข้ด้วย
วัดไข้ค่ะทุกคน
วัดหัวใจก่อนได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวตอนฉีดเอาโทรศัพท์ใครมาเดี๋ยวถ่ายให้
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ผู้ชายสวัสดีค่ะ
เจอแต่ผู้ชายเองค่ะ
ดีนะมันไม่เจอไอ้ทอยวันนี้
พี่เต้สวัสดีครับ
ดูว่ามันคนละเรื่องกันเลย
เขินนะเจ๊แป๊บนึงถือกันไม่ไหวแล้วเขิน
ขอบคุณค่ะ
แอสตราแพงเลยนะ ไลฟ์สดอีกแล้วไปดูกันไหม
หนูจะเอาแม่ไปลง YouTube ค่ะแม่ค่ะ
ได้เลย
หนูเอาไฟเซอร์ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เอาเซอร์เซอร์ค่ะพี่
เอา
<laughs>
ดับเบิล
ไม่มาบ้าง สวัสดีครับ
ได้ลูก
เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันค่ะ
ไปปรึกษาคน
ไฟเซอร์ค่ะ
อ๋อปรึกษาหมอเป็ดด้วย
พี่กิ่งไปออนไลน์
ไม่ใช่หมอโชคหมอโชค เขาอยากเป็นเด็กไงเขาฉีดไฟเซอร์เขาไม่เอาโมเดอร์นา
ค่ะ
เพราะโมเดอร์นา เขาบอกว่าแอสตราไวอาก้าหมดก็
ค่ะบางทีก็65ค่ะพี่ สูง158ค่ะ
อายุเท่าไหร่นะ
อายุ36ค่ะ
ฉีดเข็มที่เท่าไหร่
เข็มที่3ค่ะ
เปลี่ยนก็ได้อันไหนได้เร็วฉีดได้หมดครับ ยกเว้นแอสตรา
หมดแล้วค่ะพี่เข็มแรกซิโนแวคค่ะเข็ม2แอสตราค่ะ
ไฟเซอร์ก็ได้ครับ
เอาไฟเซอร์ก็ได้ คือจะให้มันครบ7อะ
ได้
ได้วัคซีนเทพเหมือนกัน หมอฉีด
อันนี้ไฟเซอร์นะ
ค่ะ
เช้าอันนี้ฉีดที่ไหนไปจ๊ะ
อ๋อที่โรงพยาบาลประจวบครับ
โรงพยาบาลประจวบ
พิมพ์สู้ๆเลยลูกน้อง ทุกคนฉีดแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นั่งรอฟังผลนะคะมันต้องรอฟังผล30 นาทีนะคะทุกคน พิมพ์
ไหวอยู่
พี่กิง มีหนุ่มหล่อนะคะ
น่ารักอ่ะ
นี่น่ารักไปขาย อะไรนะ พูดแบบเมื่อกี้ใหม่ดิพูดแบบเมื่อกี้ใหม่ดูโอ้โห
นี่มาชุดเบ้เลย
แบบชุด
ทำไมตัวใหญ่
สวัสดีค่ะทุกคนเรามาแล้วเราไปฉีดมาแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเข็ม3นะคะเข็มแรกพวกเราฉีดซิโนแวคนะคะเข็ม2แอสตราเซเนกานะคะเข็ม3ไฟเซอร์นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพวกเราทุกคนในร้านจะมีใครรอดแล้วก็จะมีใครร่วงหรือเปล่านะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนนะ หลังจากฉีดวัคซีนมานะคะน้องก้อยก็ยังทำงานได้นะคะก้อยสู้ไหมคะก้อย สู้ค่ะ สู้นะคะ พิมพ์ทำงานไหวไหม
ไหวจ้า
นี่นะคะหลังจาก
สู้ตายค่ะ
ฉีดไฟเซอร์มานะคะทุกคนก็ยังทำงานได้นะคะ
อาจจะบวมบ้าง
บวมก่อนฉีดไม่เป็นไรค่ะไม่ใช่ผลข้างเคียงหลังจากฉีดนะคะอันนี้เป็นผลที่เกิดขึ้นก่อนฉีดค่ะค่ะ
อ๋อเหรอ
พี่รุนคะฉีดวัคซีนมาแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
200เนาะของพี่
เป็นไงคะ
บายบายพี่ดู
นี่โอ้โอ้โอ้ <laughs> ในบอก bye bye แล้วคะพี่รูนนี่นะคะวัคซีนเข็ม3ของพี่รูนนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะรอดหรือจะรองจะรวดจะรวดจะรวดค่ะจะรอดหรือจะร่วงนะคะทุกคน
ไม่รู้จะไปมะม่วงเลยว่าแตงโมจ้ะ
ใช่ค่ะ
หิว
หิวอะไรคะ
หิวทุกอย่างแต่ไม่เผ็ดไม่ผัก
พริก
ได้หมด
ได้หมดใช่ไหม
ใช่
อ๋อแต่พิมพ์จริงๆแล้วไม่ต้องกินก็ได้แล้วไหม
ทำไม
จะต้องตอบใช่ไหมว่าทำไม
ไม่เมื่อกี้ยายทักว่าผอมไปนะให้กลับมากินเขาเลยให้นมมา2
อ๋อ
กล่องแช่ตู้เย็นเอาไว้
ยายทักว่าอะไรนะพิมพ์
ผอมลงทำอะไรมาหนูก็เลยว่าไม่ได้ทำน้ำหนักหนูขึ้นนะคะยายอุ้ยมองเหมือนผอมลงหนูใส่ชุดอันนั้นเอานมไปกิน2
อ๋อ
กล่อง
โอ้
ก็บอกแบบนี้
โอเค อ๋อจ้าจ้าพี่
เดี๋ยวหนูก็เลยเดี๋ยวหนูมาใหม่
แล้วพิมพ์แล้วจะไปพี่กล่องไหม
พี่รูน
อยู่ในตู้เย็น
พี่รูนตอนนี้มีอาการอะไรบ้างคะอย่าตอบว่าหิว
ยังไม่จบมีอีกเยอะหนูอะ
พี่รูนอย่าตอบว่าหิวนะคะเพราะว่าพี่รูนหิวตลอดเวลาเราจะไม่ถือว่าเป็นผลข้างเคียงของวัคซีนนะคะ
อาจจะเคียงข้างมาอีก
ตอนนี้กำลังเครียดพอเครียด
เครียด
เรื่อง
แล้วก็จะหิว
พี่รูนกำลังเครียดเหรอคะ
เอาออกห่างๆเอาออก
เออ พี่รูนอย่าเครียดนะคะเดี๋ยวพี่รูนกินอีกนะคะไม่เอาไม่เอาไม่
พอเครียดแล้วก็จะหิว
ก้อยกินก้อยเอายาพาราไหม
เจ๊
ก้อยก้อยก้อยกินยาพาราไหม
แต่ไม่อยากจะบอกนะเรากับพิมพ์เรากินยาพารากันไปแล้ว
ไม่กิน ใช่
ก้อย
ว้าว
ไม่ใช่ยางสี่ในห้องน้ำเจ๊มีเอาไปได้นะ
ไม่เอาไม่ใช้
เออ เอามามัดไม่เกรงใจแม่ค้าขายแกงเลย
ไม่เป็นไร หนูซื้อมาสวยด้วย
เพราะว่าความจำเครื่องมันเยอะอยู่
อ้าวเฮ้ยเดินเลย
พี่ป๊อป เป็นยังไงบ้างอาการ
จ๋า เจ็บแขน
เจ็บแขนโอเคแค่เจ็บแขนอย่างเดียวเนาะ
เพราะว่าหิวเป็นปกติอยู่แล้วเจ๊
ถูกต้องโอเคโอเคเรื่องหิวเราจะไม่พูดถึงกันนะเพราะว่าเราหิวกันเป็นปกติ
แต่วันนี้หิวมาก
<laughs> หิวทุกคนเจ๊ก็หิวทุกคน
เพราะกับเรายังไม่ได้กิน
จำพี่รุนเส้นนั้นอ่ะเออถูกเออ
กูจะไปเป็นหมอนวดแทนแล้วเนี่ย
เออตรงนั้นแหละเส้นนั้นแหละพี่รุนเออเส้นนั้นแหละเออ
บอกพี่ก้อยว่าเดี๋ยวจะไปฝึกนะ
พี่ก้อย
นะ เออตรงนั้นแหละพี่รุนเออ
เจ๊
มันเห็นหน้ามึง หวานหวาน
ทุกคนหลังจากฉีดไฟเซอร์มานะคะอาการที่นุชเจอเลยตอนนี้เลยคือหิวค่ะหิวมากค่ะทุกคนนะคะหิวมากๆเลยตอนนี้นะคะมะม่วงกับปีโวก็มาแล้วนะคะทุกคน เกี่ยวไหมฉีดวัคซีนมาแล้วหิวมีใครหิวบ้างอะ แนะนำใต้คลิปได้นะคะมีใครเป็นเหมือนนุชบ้างเนี่ยทุกคนหิวค่ะฉีดไฟเซอร์เข็ม3มาหิวอย่างเดียวเลยทุกคน นุชมีภาพบรรยากาศนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนเข็ม2วันที่2มาแล้วนะคะเราไปดูกันว่าทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคนไปดูกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนวันนี้พวกเรานะคะหลังจากฉีดวัคซีนวันที่3ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีใครเป็นอะไรบ้างไหมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตูนเป็นไงบ้างวันนี้วันที่3แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่ได้โยนเลย
ไม่เป็นไงหิว
ผัวฉีดเมื่อวานวันนี้
ทั้งวันเลย
พี่ลูนค่ะเรื่องหิว
ผัวไข้
<laughs> พี่ลูนหิวเป็นปกติอยู่แล้วค่ะพี่ลูนไม่เรา
หิวมากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมอีกเหรอคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมพี่ลูนหิวมากกว่าเดิมนะคะ
ยังไม่เต็มคำพูดเลย
ทุกคนไปไหนคะก้อย นี่ค่ะขยันทำงานอ่ะพี่พิมพ์คะ
ค่ะ
สำลักเหรอคะ
หายดีแล้วค่ะหิวแต่น้ำช่วงนี้
อ๋อหิวแต่น้ำนะหายดีแล้วใช่ไหมคะพี่พิมพ์
จ้ะ หายดีแล้วจ้ะ
อ๋อได้ข่าวว่าน้ำหนักทำไมคะ
ลงมาโลหนึ่งค่ะ
นี่ค่ะ
เข็มที่สี่ต่อเลยได้ไหมคะ
เอาไม่ได้ <laughs> ดีใจน้ำหนักลงนะคะทุกคนกินไม่ได้นะคะอ่ะป๊อปคะเป็นยังไงบ้างคะวันที่3
สดใสกว่าเดิมค่ะ
โอเคสดใสกว่าเดิมนะคะพวกเรารอดแล้วนะคะทุกคน
มา
เข็มสี่เลยไหมคะ
พวกเราไม่ตายแล้วค่ะทุกคน
1,200เปลี่ยนจอชุดเลยดีกว่าตัวเอง
นี่ค่ะ
ใช่เท่าไหร่นะ1,200ใช่ไหม
ใช่ 1,200
เดี๋ยวค่อยมา รอรับได้เลยมันจะ
ได้เลย1 ชั่วโมงจ้ะ
ท่านแปลว่าไม่ได้เลยค่ะพี่ก้อย ถ้าได้เลยก็คือต้องได้เลยถ้า1
เอาออก
ชั่วโมงแปลว่าไม่ได้เลยค่ะพี่ก้อยค่ะ พี่ก้อยโกหกลูกค้าค่ะบอกว่ารอรับได้เลย1 ชั่วโมงไม่ใช่ค่ะ
วัคซีนเป็นเหตุ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นเหตุค่ะ
พี่ก้อยโกหกลูกค้านะคะ
ไหวค่ะ
บอกว่ารอรับได้เลย1 ชั่วโมงค่ะ
เดี๋ยวไอ้นี่ให้
นี่ นี่นี่ไอ้นี่ดูดีไปอีกช่างคะ
ครับ
ดีขึ้นยังคะ
ดีครับ
อ๋อ
นี่
หมายถึงอะไรดีขึ้นคะ
โหก็ทุกอย่างอะนะครับ
อ๋อ
ปึงปัง
โอเคโอเคโอเค
กะละมังตั้งเด่ง
ช่างพร้อมยังพร้อมให้ลูกค้ามาซ่อมเครื่องหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ค่ะเมื่อวานลูกค้าห้ามทวงเครื่องซ่อมนะคะเมื่อวานช่างเปื่อยนะคะแต่วันนี้ช่างพร้อมแล้วนะคะพร้อมหนักมากนะคะทุกคนนี่ช่างสุดหล่อของเรานะคะ
เมื่อวานไหม
ทุกคนวัคซีนเข็มที่3นะคะวันที่3ของพวกเรานะคะเข็มแรกก็คือซิโนแวคนะคะเข็มที่2แอสตราเซเนกานะคะทุกคนเข็ม3ไฟเซอร์นะคะสรุปว่าพวกเราทุกคนเป็นลูกผสมนะคะสุดท้ายแล้วพวกเราก็รอดนะคะทุกคนสรุปว่าพวกเราทุกคนรอดนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ยังไม่ได้ฉีดเข็มที่3นะคะฉีดได้เลยนะคะทุกคนสามารถไปฉีดได้เลยนะคะอย่าลืมไปฉีดกันเยอะๆนะคะทุกคนก่อนจากกันไปนี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง KN Family ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะบ๊ายบาย